พร้อมกันนี้ค่ะก็ทุกๆท่านทราบดีนะคะว่าในช่วงปลายเดือนนี้ อาจจะมีเปิดตัวโฉมใหม่ของ New Ranger นะคะ ตอนนี้ก็เป็น New Model นะคะ ก็ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ ก็น่าจะมีอะไรดีๆมาอัปเดตให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะ ก็ท่านไหนอยากได้ข้อมูลนะคะ ก็อาจจะได้รับชมพร้อมๆกันนะคะ น้องแพรวอาจจะมีไลฟ์สดอีกทีนึงนะคะ เพื่อมาดูนะคะว่ารุ่นใหม่มีอะไรบ้าง หรือว่าต่างจากรุ่นเดิมยังไงบ้าง เดี๋ยวจะต้องเตรียมข้อมูลนะคะ เพื่อส่งให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ จะเตรียมข้อมูลให้ดีเลยนะคะ เพื่อจะได้เปรียบเทียบหรือว่าประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านอยู่ บางท่านอาจจะชะลอการออกรถอยู่นะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อหาที่เหมาะสม แล้วก็ประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สามารถดูย้อนหลังไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ น้องแพรจะบันทึกไว้นะคะ หน้าโพสต์ของ YouTube นะคะ แล้วก็จะนำลิงก์ไปลงใน Facebook ไว้ด้วยนะคะ รูปทุกอย่างเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ inbox มาถามน้องแพรได้เลยค่ะ เป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ แต่ง widebody ยกสูง สอง นิ้ว American Style นะคะ เรียกได้ว่าโดดเด่นบนท้องถนนมากๆ ฟังก์ชันในการใช้งานครบครันนะคะ แล้วก็ Accessory ตกแต่งครบครันเลยทีเดียว ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ยินดีนะคะ ขอบคุณนะคะ
ผมพาไปชมเบื้องหลังทีมงานเราครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ตัวรถของเรานะคะ
อันนี้ใครที่ซื้อรถกับน้องแพรวไปนะครับ น้องแพรวฟอร์ดพรีเมียม
อ่ะ มาแล้วพี่ลูกหมีของเรานะคะ
อันนี้พี่นัทครับช่องเอ็ม แอนด์ เอ็น นะครับ มีไลฟ์สดอยู่ครับ
เป็น ทีมงานหัวหน้าทีมของเรานะคะ ทำงานกันตลอดเวลาค่ะ พี่ๆสามารถทักไลน์ได้ทุกคนเลยนะคะ มาเลยนะคะ
ทีมงานเราไม่หลับไม่นอนนะคะ
ไม่นอนค่ะ ตอบไลน์ลูกค้าตลอดนะคะ แล้วก็ standby ตลอดเวลานะคะ
ต้มต้มมาเป็นหม้อ
<laughs> อ่ะ อยู่ตอนนี้พี่พี่ลูกหมีนะคะ โปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดนะคะ กับ Channel ลูกหมีฟอร์ดนะคะ แล้วก็เป็นฟอร์ดเทวดา อ่า บรรยากาศนะคะ
อุ้ยเดินเดินตัดกล้องก็เฉยเลย
ไหน
อันนี้จะเป็นพวกงานประกอบมือนะครับฉะนั้นพลังงานประกอบมือมันจะมีการเสียดสีของชิ้นงาน
อ่ะ ตอนนี้พี่หมีกำลังพูดถึง การประกอบชิ้นงานนะคะ เมื่อกี้ที่น้องแพรบอกไปนะ เป็น เอ บี เอส นะ เป็น เอ บี เอส วัสดุ material ที่มีความยืดหยุ่นได้ดี ทนความร้อนได้ แล้วก็นิยมใช้ในการทำตกแต่ง accessory ของตัวรถยนต์ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า
ครับกี่วันต้องชอบทีมงาน
ทำจากทีมงานที่ช่างชำนาญการด้วยนะคะเพราะว่า
สามวันนะ เออสามวันก็จะมีรีวิวคันนี้
สีเนี่ยเป็นสีส้มเดิมมาจากตัวโรงงานด้วยเป็น original นะ
แล้วก็ Raptor ทำพรุ่งนี้ปะ อาทิตย์หนึ่ง ครับก็จะมีรีวิวอีกเยอะคันนู้นก็คันนู้นก็เตรียมทำรีวิวที่เราทำไปแล้วนี่ฮะ
การทำสีที่เทียบเคียงหรือใกล้ที่สุดเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียว แต่ว่าทีมงานของเรานะคะมี support ในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็
นะ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ
มาไลฟ์ให้ชมก่อนนอนนะครับ
ในส่วนของเฉดสีนะ
ว่าเราได้เตรียมรถ อาจจะมีแบบ อาจจะต้องเหมือนไม่ทันเลื่อนเลิกลูกค้าไปบ้างเพราะรถมันเยอะจริงๆ แล้วก็ เคสไหนที่อาจจะมีงานอุบัติเหตุบ้างนิดหน่อยเรายินดี เก็บรายละเอียดแก้ไขให้นะครับทุกที่ที่เราไปส่งนะครับทั่วทั่วประเทศเนี่ยเรายินดี บริการไปได้หมดนะครับไม่ต้องมีปัญหาก็เดี๋ยวรอดูรีวิวคันนี้นะครับ Raptor
ก็ เน้นย้ำกับพี่ๆทุกๆท่านนะคะการซื้อขายรถยนต์ออนไลน์นะคะปลอดภัย
คันนี้ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ปัจจุบันเงินทุกบาทนะคะ จะถูกเข้าบริษัทโดยตรงนะคะ เป็นทั้งเงินมัดจำ เงินจองรถต่างๆนะคะ จะเข้าบริษัทแล้วก็สามารถเช็ครายการรายละเอียดได้เลยนะคะ ตอนนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ แล้วก็เรามีทีมงานที่ส่งรถทั่วประเทศด้วยนะคะ สบายใจหายห่วงมากๆเลย พี่ๆสามารถดูรถออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ได้
ชาเขียวนะ
พร้อมกับรับรถอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ standby ที่บ้านได้เลยนะคะ พวกเรานำส่ง
ชาเขียวนี่เมย์บอกว่าเอามาสองถุงร้อยใช่
ทีมงานทั้งเอกสาร Finance นะคะแล้วก็
ถุงละแปดสิบเนี่ย
ส่งมอบรถยนต์ถึงที่บ้านเลยค่ะ
เวลาวิธีตอนขนส่งอ่ะมันน่าจะขนส่งมันร้อนแล้วก็
ประหยัดการเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รถที่ดีๆ
แต่ถุงมามันก็กินอยู่ไม่
ถูกใจแล้วก็ตามความต้องการตาม list ที่ส่งให้เลยค่ะ
ก็เอาสองถุงร้อยบอกก็สองถุง
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ พี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ สงสัยข้อมูลอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมส่วนไหน inbox มาหาน้องแพรวได้เลยค่ะ จะได้นำส่งข้อมูลให้ทุกรุ่นเลยนะคะ สำหรับครั้งหน้านะคะ น้องแพรวก็จะนำรถดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ
ข้าว
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
สามกล่องสี่สิบ
เป็นร้อยแบบดูดิ
สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดสิบ บวกไอ้สไปซ์ ยี่สิบเก้าบาท